ก็ วันนี้โครงการ อยู่อย่างมีความหมาย ไปอย่างมีคุณค่า นะซึ่งเป็นเรื่องของการ ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ไอ้คำว่าผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะ นะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระยะสุดท้ายจริงๆนะเมื่อไหร่นะ นะเพราะฉะนั้นถ้าได้มาอบรมไว้ก่อนอย่างน้อยก็ได้ รักษาใจตัวเองเวลามีความทุกข์ขึ้นมานะ เพราะบางคนนี่ ร่างกายยังไม่ทันตายเลยแต่จิตใจตายไปสนิทไปแล้วนะเคยเป็นไหม เวลามันซึมเศร้ามันเบิร์นเอาท์มันเป็นอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเราจะรักษาใจของเรายังไงให้ ให้อยู่รอดปลอดภัยได้นะ นะยิ่งถ้าพอช่วงวัยกลางคนเนาะ นะวิกฤตวัยกลางคน จะเริ่มมาแล้ว นะ คือบางคนประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะครอบครัวก็มี เงินทองก็มีใช้จ่ายทุกอย่างแต่ว่า มันมีอาการ ความทุกข์ทางใจอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนว่าเรา เราแสวงหาความสุขมาทั้งชีวิต คิดว่าถ้ามีนู่นมีนี่แล้วจะมีความสุขเนี่ยนะพอถึงวันหนึ่งแล้วมันไม่ตอบโจทย์เรา เอ๊ะบ้านก็มีแล้วรถก็มีแล้วแฟนก็มีแล้วลูกก็มีแล้ว เงินก็มีอยู่พอใช้ ใช้สอยนะไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ทำไมมันยังหาความสุขไม่เจออย่างเงี้ยนะ ไอเนี้ย คือสิ่งที่ทำให้เกิดวิกฤต วิกฤตวัยกลางคนขึ้นมานะ ซึ่ง คำเรียกนี้มีมานานแล้วนะ นะโดยเฉพาะ นะเวลาเรา นะ work life มันไม่ balance เนี่ยนะ work life balance มันไม่มีนั่นแหละชีวิตเนี่ยมันจะเริ่มภาวะอย่างเงี้ยจะเริ่มมาแล้วเริ่มรู้สึกได้ว่าเอ๊ะ ทำไม งานก็มีงานทำธุรกิจอะไรทุกอย่างก็ทำอยู่นะแต่ทำไม ทุกข์จังเลยหันไปไหนก็หาความสุขจริงไม่เจอจะรู้สึกเหมือนคนอกหักละ นะ เพราะใน อยู่อย่างมีความหมายคือความหมายอย่างนี้ว่าถ้าเรายังไงถึงจะอยู่อย่างมีความหมายค้นหาความหมายของชีวิตให้เจอ นะ เพราะถ้าค้นหาไม่เจออาตมาว่า จะตายไปอย่างคนอกหัก อย่างคนสิ้นหวัง จะตายยังไม่รู้อะไรความสุขจริงคืออะไรอย่างเงี้ยนะ เคยเจออยู่เคสหนึ่งเป็นมะเร็งตับ ท้องป่องตัวเหลืองตาเหลืองเนี่ยนะฮะ นะ แกก็บอกว่าถ้าผมตายเร็วๆเนี่ยผมน่าจะมีความสุขกว่านี้มัน นะคือก่อนหน้านั้น ทุกคนก็จะรู้สึกอย่างเดียวกันถ้ามี แฟนก็จะมีความสุขมีมือถือเครื่องใหม่ก็จะมีความสุขอะไรเงี้ยนะ มีโน่นมีนี่อย่างที่ชาวบ้านเขามีตามค่านิยมของสังคมเนี่ยก็จะมีความสุขพอถึงวันนี้กลายเป็นว่า นะมันแก่แล้วมันก็ป่วยแล้วมันก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย มันก็ยังมันยังไม่ใช่คำตอบของชีวิตสักอย่างเลยเงี้ยแล้วมันก็จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า นะถ้า ตายไปเดี๋ยวนี้ได้ก็น่าจะมีความสุขกว่านี้จะได้ไม่ต้องไม่ต้องมานอนทรมานอยู่อย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นก็ไปหาความหมายของชีวิตให้เจอนะ เชื่อว่า สองสาม วันเนี้ยที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วอย่ากังวลนะว่าเอ๊ะมีอยู่แค่นี้แล้วยังไงอ่ะ มีกี่คนก็อบรม นะมีกี่คนก็อบรมไม่ต้องห่วงพอวิทยากรลางานมาแล้ว <laughs> ไปไปไหนก็ไม่ได้ <laughs> ลางานมาแล้วไปไหนก็ไม่ได้ นะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆทางโซเชียลที่ตามดูอยู่เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ นะเพราะว่า มันตรงกับช่วงเขาเกษียณอายุราชการพอดี ตอนวันนี้มีกลุ่มของครูวังทองหกสิบคนมา รออยู่ที่ศาลาโบสถ์ นะ เขาบอกว่าที่จริงแล้วจะมาเลี้ยงส่งผู้เกษียณอายุ ก็เลยพากันมาทำบุญกันซะก่อนที่วัดมาฟังธรรมสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วค่อยไปฉลองกันต่อ <laughs> นะ เลี้ยงส่ง นะผู้เกษียณอายุแปลว่าอะไร นะเขาเขาเรียกเขาใช้คำว่าอะไรนะมุทิตา นะแสดงมุทิตาจิตใช่ไหมว่าจะได้ไปพักผ่อนสักที ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วไง แต่จริงๆอีกใจหนึ่งก็ไปไป ไปสักทีกูจะได้ขึ้นมั่ง <laughs> นะ มึงไปสักทีกูจะได้ขึ้นสักที นะรอมานานแล้วอะไรเงี้ย นะอันนี้คือความหมายความหมายอีกมุมหนึ่งนะ นะ มันไปหาความหมายชีวิตให้เจอว่าเราอยู่เพื่ออะไรเคยถามคำถามอย่างนี้กับตัวเองไหม เกิดมาทำไมอะไรเงี้ยเกิดมาทำไมจะอยู่ไปเพื่ออะไร นะ เพราะไม่งั้นวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่มีคุณค่าอะไรเลยวะ นะทำไมชีวิตเราไม่มีคุณค่าเลยไอ้ที่ใช้อยู่นี่ก็ของแบรนด์เนมทั้งนั้นนะถึงเห็นไหม เอ๊ะแต่ถ้ามันมันมันกลับไม่มีมันมีแต่มูลค่ามันไม่มีคุณค่า มูลค่าทั้งร่างกายเลยโหโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ นะ ไอโฟน สิบห้านะ Pro Max ด้วยนะอะไรเงี้ย เครื่องครึ่งแสน นะ รถยนต์ก็รุ่นใหม่อะไรก็ใหม่ อะไรก็แบรนด์เนมอะไรเงี้ยนะเอ๊ะแต่ทำไมมันมีแต่มูลค่านะชีวิตไม่มีคุณค่า นะทีนี้พอเรามาอยู่เงี้ยมาฟังมาทำกิจกรรมร่วม กับที่วิทยากรที่จะทำของพวกเราเนี่ยมาฝึกกรรมฐานมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะถ้าถ้าไม่เคยฝึกนะถ้าเคยฝึกมาแล้วก็ไม่เท่าไหร่ นะถ้าไม่เคยฝึกเราก็จะได้ หาคุณค่าของชีวิตของตัวเองให้เจอจะได้รู้ว่าความหมายของชีวิตจริงๆมันคืออะไร นะแล้วก็ มันเป็นจะเป็นการเตรียมพร้อมที่จะเดินทางด้วย นะถ้าเราคิดว่า นะชีวิตก็แค่การ transform นะจากภพชาติหนึ่งไปสู่ภพชาติหนึ่งสสารไม่เคยหายไปจาก จากโลกนี้จากจักรวาลนี้จริงไหม นะ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบแค่นั้นเองเปลี่ยนรูปร่างไปตาม ไปตาม อะไรอะ ไปตามสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวมันนะ นะถ้าพูดตามภาษาพระคือมันแค่เปลี่ยนไปตามกรรมที่เรากระทำมานะกรรมนั่นแหละคือบริบทของชีวิตอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนจากอัตภาพหนึ่งไปสู่อัตภาพหนึ่งรูปแบบหนึ่งไปสู่รูปแบบหนึ่ง จากฟอร์มหนึ่งไปสู่อีกฟอร์มหนึ่งนะ นะถ้าเราเชื่ออย่างนี้นะแต่มาว่า เนี่ยการอบรมครั้งนี้มันจะช่วยให้ เวลาเราจะ ถ้ามันจะต้องไปสักวันหนึ่งเนี่ยนะมันจะไปอย่างมีคุณค่า เพราะอะไรเพราะมันรู้ความหมายของชีวิตแล้วว่ามันคืออะไร นะไม่ไม่งั้นเราจะหมุนวนอยู่ร่องร่องเดิมนะรอยเดิมนะ เกิด เรียนหนังสือแข่งแย่งแข่งขันการแสวงหา นะเพื่อให้มันได้มาซึ่งสิ่งที่ตนเองต้องการอะไรสารพัดเลยสิ่งที่เราทำอยู่นี่นะ นะ อันนี้คือร่องเดิมของชีวิตเลยกี่ชาติก็เหมือนเดิมทุกอย่างทุกเรื่องเดิมๆ ใช่ไหมล่ะ สุขเรื่องเดิมๆทุกเรื่องเดิมๆผิดหวังไอ้เรื่องเดิมๆสมหวังไอ้เรื่องเดิมๆชอบชังอยู่กับไอ้เรื่องเดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอย่างนี้เลยนะมันจะรู้สึกงั้นเลย นะแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าอ๋อแท้จริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสภาวะแบบไหนของของจิตใจของเราที่มันเกิดขึ้นกับเราก็ตามเนี่ยเป็นเพียงแค่ อาการอย่างหนึ่ง ของจิต นะหมาแมวมันก็มีความรู้สึกเหมือนกับเรานี่แหละ นะเดี๋ยวก็สุขบ้างเดี๋ยวก็ทุกข์บ้างเหมือนกับเรานี่แหละเดี๋ยวก็ชอบมั่งเดี๋ยวก็ชังมั่งเหมือนกับเรานี่แหละ มันชีวิตไม่มีความหมายเลยนะ นะมาแย่งอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย นะฮะ นะแข่งแย่งแข่งขันกันตะเกียกตะกายเพื่อจะให้ตัวเองอยู่รอดไปชาติหนึ่งชาติหนึ่งเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันจะไม่มีมันจะไม่เข้าใจความหมายของชีวิตนั้นถ้ามันเข้าใจได้เมื่อไหร่ ชีวิตที่เหลือของเรา ทั้งหมดเนี่ยมันจะเพิ่มคุณค่า ให้กับชีวิตตัวเองแล้ว นะถึงวันหนึ่งที่มันจะต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยมันจะไปอย่างสมศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่แปลว่าผู้มีใจสูงเนี่ยนะ นะ นะไม่งั้นเราจะไปอย่าง ภาษาพระเรียกว่ามืดมาแล้วก็มืดไปนะมาแบบมืดๆนะไปแบบโง่ๆเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่าเดิมเลยเงี้ยนะนี่ไม่มีความหมายเลยนะ เพราะโง่มาให้มันฉลาดไปชาติที่แล้วเป็นอะไรมาก็ไม่รู้ทำอะไรมาเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่า ชาตินี้อย่างน้อยมันฉลาดขึ้นกว่าเดิมชาติต่อไปก็ยิ่งฉลาดขึ้นกว่าเดิม เพิ่มเลเวลของความฉลาดให้มันมากขึ้นมากขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถึงจะเป็นประโยชน์ กับชีวิตเราจริงๆนะ นั้นก็ คนยิ่งน้อยยิ่งดี อย่าอย่ากังวล นะอย่ากังวลไอ้คนแค่นี้แล้วยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยว นะไปซื้อข้าวกล่องมาเลี้ยงกัน <laughs> เดี๋ยวเดินตามพระบิณฑบาตตอนเช้านะเดี๋ยวพระเลี้ยงเอง <laughs> นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอดตาย <laughs> ยังไงก็มีข้าวกินนะ นะ นะ ก็ค่อยๆฝึกไป นะ อ้าว ก็คงจะกล่าวเปิดแค่นี้นะ ที่จริงแล้วไม่มีเปิดไม่มีปิดหรอกไอ้การแสวงหาความหมายของชีวิต <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องเปิด แล้วก็ไม่ควรจะปิดด้วยนะฮะ นะมันควรจะต้องแสวงหาไปตลอดทั้งชีวิตของเรานี่แหละ จนกว่าจะได้คำตอบของตัวเองนะ นะก็ ให้กำลังใจงานนี้ต้องให้กำลังใจวิทยากร <laughs> นะก็ให้วิทยากรทำงานด้วยความ อย่างมีความสุขนะสนุกสนานกับการทำงานแม้คนจะมากหรือจะน้อยก็ตามนะ นะก็ขอบคุณคณะวิทยากรที่มาช่วยงานกันนะแล้วก็ ขอบคุณพวกเราทุกคนเนาะ นะที่อุตส่าห์มาเป็นหน้าม้า <laughs> นะมาทำให้ คือถ้าไม่ถ้ามีแต่คนเข้ารับการอบรมแล้วไม่มีคนเป็นวิทยากรนี่การอบรมก็ไม่ ไม่ประสบผลใช่ไหมล่ะถ้ามีแต่วิทยากรไม่มีคนเข้ารับการอบรมก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเหมือนกันมันก็ต้องมีทั้งสองกลุ่มเนี่ยทั้งผู้เข้ารับการอบรมทั้งวิทยากร นะจะมากจะน้อยไม่เป็นไร อย่างน้อยกิจกรรมนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะอ่ะขออนุโมทนา